มีรายงานข่าวนะครับว่าสโมสรนิสิตรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับส่งหนังสือเปิดผนึกถึงสวศิษย์เก่า ทั้งคุณสุธีและก็คุณจรินนะครับให้พิจารณาลงมติเห็นชอบคุณพิธานั่งนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้นะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามหรือสถานีประชาชนไทย PBS มารายงานให้ฟังนะครับข่าวนี้ 19 พฤษภาคม 2566 นะครับ นายกิตภาสนายกสโมสรนิสิตรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ส่งหนังสือเปิดผนึกถึงสวที่ว่าเป็นศิษย์เก่าคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็คือนายสุธีมากบุญรุ่นที่ 22 และก็นายจรินจักรภาคนะครับรุ่นที่ 30 ให้พิจารณาลงมติเห็นชอบให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยครับ โดยที่เนื้อหาในหนังสือเปิดผนึกก็มีใจความว่าเนื่องด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 พรรคก้าวไกลได้รับคะแนนสูงสุดโดยมีที่นั่งในสภา 152 ที่นั่ง และสามารถรวบรวมเสียงในการจัดตั้งรัฐบาลได้มากกว่ากึ่งหนึ่งในสภา แต่ปรากฏว่าในสื่อเนี่ยสมาชิกวุฒิสภาบางท่านแสดงท่าทีที่ไม่เห็นชอบหรือว่ามีการงดออกเสียงในการเลือกนายกรัฐมนตรี ที่มาจากพรรคการเมืองที่ได้รับคะแนนสูงสุดนะครับ สโมสรนิสิตรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีความกังวลอย่างยิ่งกับท่าทีของสมาชิกวุฒิสภาจำนวนหนึ่งที่ไม่เคารพมติของประชาชนซึ่งเป็นผู้ทรงอำนาจในการเลือกผู้แทนและเกรงว่าท่าทีข้างต้นจะเป็นการบั่นทอนประชาธิปไตย จึงใคร่ครวญนะครับขอความอนุเคราะห์ท่านในฐานะสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกนายกและในฐานะศิษย์เก่าคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นสถาบันที่บ่มเพาะและปลูกฝังหลักการประชาธิปไตยมาโดยตลอดได้โปรดเคารพเจตนารมณ์ของประชาชนโดยการลงคะแนนเสียงเห็นชอบให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นบุคคลที่ได้รับเสนอชื่อให้เป็นนายก ที่มาจากพรรคการเมืองที่ได้รับคะแนนสูงสุดและสามารถรวมเสียงในสภาได้เกินกึ่งหนึ่งนะฮะของ จำนวนด้วยนะฮะทั้งนี้เพื่อเป็นการทำรงหลักการสำคัญของประชาธิปไตยเพื่อให้ประเทศชาตินั้นสามารถเดินไปจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาและขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้โอ้โหนี่ถึงขั้นสโมสรนิสิตนะฮะออกแถลงการแบบนี้เลยนะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะฮะสามารถแลกเปลี่ยนได้แบบสุภาพแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับทุกช่วงข่าวของไทย PBS กฎหมายเลข 3แล้วเจอกันนะครับ